เห็นเขาแต่งตัวแต่งอะไรกันเขาแต่งตัวกันตรงไหนวะ
มอด
อ๋อขอลงมอด
อ๋อ
ขอลงมอด
อ๋อ
ว่าอยู่
เดี๋ยวไว้พี่ไปหา mod ไอ้แล้วกันที่แบบกดใช้ของหนึ่งอย่างอะอัปเกรดได้แล้วทุกคนได้หมดอะ
มันจะมีไหมอ่ะ
มีเบเกตบอกว่ามีกูเชื่อหมดอะเบเกตพูดเลยกูก็เชื่อหมดอะ
เขาบอกให้โดดน้ำพี่เชื่อไหม
เฮ้ยพี่ว่ายน้ำเป็น
แล้วพี่ จะกระโดดไหม
กระโดด สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ดีนะถ้าดิน
สอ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 
ถ้าดินไม่โอ้โหเสียงแม่ง ลดเสียงคีย์บอร์ดเลย
มาเอาสอนขึ้นมาเอาสอนขึ้นมาเฮ้ยอย่าทำน้องอย่างนั้น
ไม่ทัน อย่าทำแบบว่าน้องมันแค่ลื่นเอง
เฮ้ยมึงอย่าทำน้องอย่าทำน้องโอ้
โยนให้โยน
หัว
เครื่อง
โยนไม่ทัน
เครื่องเฮ้ยกูบอกเครื่องไอ้โง่เสาอยู่ไหนวะไอ้ น้องก็ยัดเข้าเครื่องแล้วไอ้เหี้ยนี่ยังเอาไปโยงถังขยะอยู่เลย
มัน
โอ้
ต้องกดอะไรอ่ะ
กดวิ่ง
กระโดดแล้วย่อวิ่งกระโดดย่อ
วิ่งแล้วเครื่องตัวเองอ่ะ
อ้าวไม่เห็นย่อ
ของน้องใช้อะไรใช้จอยหรือว่าใช้ตัวปิด
อ๋อไอ้ย่อนี่คือไอ้ที่มันแบบ
แม่งเลยลิขสิทธิ์
มันคือปิดเครื่องเหรอที่หมายถึงอ่ะ เฮ้ย
อ่ะอู้ พี่คลิกซ้ายใส่แกใช่ป่าวะ ใช่
เออ
โอ้โหมึงเล่นแรงไปนะ
บั๊กเหรอ กูขอโทษ
เห็นเจอกันมันวะ
เอ้ากูไม่เห็นแล้วมันอยู่บนนี่ไงมันโต๊ะไง ถ้าเกิดกูไปแล้วกูเจอกูขอนัดหนึ่งโอเคป่ะ
โอ้กูไม่เห็นได้
โอ้ยไอ้ทีนี่ก็ไม่ระมัดระวังเฮียเลยไอ้สัตว์
เอ้ยแป๊บนึง วางแป๊บนึงได้ปะพี่เนยจับแทนก็ได้
จับแล้วจับแล้ว
มึงจะโชว์อะไร
ไปละกูไปละกูไม่อยู่แล้ว
อุ้ย ตัวอะไรไม่รู้หัวกะโหลกเลยนะ
เกือบตาย
เอาอะไรตกไป
กูพูดเลยไอ้บีมเกือบตายไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันตามเลยเว้ย เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้
เหรอ
เออแต่กูควักมายิงทันดีนะมึงเจอกูเอางี้ดีกว่า
อ๋อโอเค อุ่นใจขึ้นมาทันที
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สอตายเลย ไหนพี่
น่าจะใช่นะ
พอไอ้เหี้ยนั่นไปถึง
ไม่หรอกแบ่งเลื่อนให้ขนาดนั้นไม่น่าตาย
ไม่ตกเหวไงตรงนี้เป็นเหวไอ้เหี้ยแม่งโจทย์กู
ไอ้ผีแห่ไอ้ผีแห่ไอ้ผี
ตรงไหนวะ
โอ้แม่งโดนกู
อย่าขวางทางมันโอเค
ไป
ไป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 
ไม่เป็นไรรอดูให้อยู่ โอ้
ตัวหัว
เจ็ดลูกพระเอกของเราอะ
ต่ออยู่ไหน ต่อ
แล้วเห็นใครอยู่
อย่าบอกว่าตกไปตาย
พี่ไอ้ต่อ ไอ้เหี้ยก็เนี่ยก็ยืนแดงอยู่เนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนึก
อยากตายจังเลยฮอปอยากตายจังเลยฮอป
ปืนน้องหลุดมือไปแล้ว
น่าจะใช่
เนี่ยก็บอกนี้ไปแทนไป
แม่การก็บอกว่าอ่ะเหลือก็บอกนี้
ปืนเยอะเนาะเรา เอานี้
น้องอยู่ฝั่งทางโน้นเพื่อนพี่อยู่ฝั่งทางนี้
กลุ่มเราแม่งแบบใครส่งซีนไว้แค่ดีชิบหายเลย
อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
บินไปหาผู้
โอ๊ย
เอ้า
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ตัดเลย
ไปเลย
ดู นี่คือหัว ราชินีคนเก่งของเจ้า ฟูริโอซ่า วูลีนอยู่กับข้าข้าเท่านั้นที่สั่งน้องได้มีเรื่องกับข้าเท่ากับ มีเรื่องกับนาง
พอน้องปล่อยแล้วแม่งบินเลยเพิ่งรู้ เฮ้ยเดี๋ยวก็ฟาดได้ดิมบัต2,000
แต่กูเห็นวิ่งมา ไม่อะไรอ่ะ
เว้ย
อ้าวแล้วมึง
ตาย
แล้วมึงลงไปที่ทำไมครับ
เป็นควยอะไร เป็นควยอะไรไงเป็นควยอะไร ไม่หยุดไม่หยุดไม่แน่กล่องนี่แหละเป็นควยอะไร
เข้าไอ้เหี้ย
ฟูริโอซ่า เอ้ย
เอาพี่ขอโทษ
สัตว์
แล้ว
เหี้ย
มึงเป็นอะไรอะไร
เหี้ย
เหี้ยพี่เผลอลากรถกันแน่โดนบีมตาย
เหี้ยเอากูมาคุยกับคนที่กู
ประตู
ล้อไปอีก